ฟ้าหัวเราะยอกข้าชะตาหรือ ดินนั้นถืออภิสิทธิ์ชีวิตข้า พรหมลิขิต ขีดเส้น เกณฑ์ชะตา ฟ้าอินพรหม ยมพยาข้าหรือเกรง ฟ้า หัวเราะเยาะเย้ยเวยเวยฟ้า พระสุธา อย่าครวญว่าข้า ข่มเหง เย้ยทั้งฟ้าท้าทั้งดิน สิ้นยำเกรง หรือใครเก่ง เกินข้าฟ้าดินกลัวข้าขอลิขิต ชีวิตข้าเองไม่เกรงดินฟ้า อีกพื้นพระสุธา พญายมพรหมอินทั่ว ข้ากระทำ แต่กรรมดี มีหรือจะกลัว มิใช่ใจชั่วลืมตัว หลงลำพอง อันสวรรค์ อยู่ในอก นรกนั้นหรือ ข้าก็ถืออยู่ที่ใจ ไม่หม่นหมอง ละการทำชั่วควรหรือจะกลัวนรกมันปอง หากทำดีฟ้าดินต้องคุ้มครองเอ่ย ครับโชคดีนะฮะเพลงนี้ไม่มีอุปสรรคในคอผมนะ สงสัยว่าจะได้เพลงนี้ไปตัดเป็นคลิปนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเพราะวันนี้ต้อง